ln106 นะครับ รถบ้านเดิมๆนะครับ มือหนึ่งจากห้าง เจ้าของคนเดียวนะครับ วันนี้นะครับ แอดมินก็ได้ปรับให้เป็นแบบเดิมๆแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้คือใส่ล้อเดิมของมันเลยนะครับ ตอนที่เราได้มาก็ประมาณนี้นะครับ ln106 รถบ้านเดิมๆ สภาพสวยงามนะครับ นี่ครับ คนขับก็ ดูแลดีนะครับ ดูสภาพในกระบะนะครับ นี่เดิมๆนะครับ สังเกตดูลูกยางนะครับ ลูกยางนี่คือเดิมมากนะครับ ด้านขวานะครับ อันนี้ก็นี่ครับ ลูกยางเดิมๆ ไม่มี เสียหายเลยครับ สภาพ ไม่ต้องพูดถึงครับ นางฟ้าล้วนๆเลยนะครับ นี่ครับ สังเกตจากสติกเกอร์ตัวนี้ครับ สติกเกอร์ตัวนี้คือเจ้าของร้านนี่เขาได้เสียไปนานแล้วนะครับ ซึ่ง เจ้าของคนเดิมเนี่ยเขาเอาไปติดไว้ตั้งแต่สมัยเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับ KS Auto Sound นะครับ ร้านนี้ใครๆก็รู้จักนะครับ แต่ตอนนี้คือร้านไม่มีนะครับ เจ้าของเขาเสียนานแล้วนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ แสดงว่ากระจกตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรเลยนะครับ แล้วก็สภาพก็ เดิมบางเลยนะครับ นี่ครับ เดิมบางมาก คันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็รถยังอยู่นะครับ มีคนทักมาเยอะมากครับ แต่ว่า ยังตกลงกันไม่ได้นะครับ เดิมๆคลีนๆนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0801151505 นะครับ คุยกันก่อนได้นะครับ นี่ครับ รถบ้านเดิมๆมือเดียวจากศูนย์โตโยต้านะครับ แอดมินเองก็เป็น ผู้ครอบครองคนที่2นะครับ จากคนที่1เลยนะครับ คือสภาพนี่ เรียกว่า1 ใน 100เลยนะครับ สภาพนี้นะครับ รถสวยมากๆครับ ยางนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ของรีโวนะครับ 285 75 16นี่ครับ ใครสนใจก็ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ 450,000 บาทนะครับ ถ้าอยู่ไกลก็ส่งให้ถึงที่ได้นะครับ ส่งฟรีนะครับ รถมีเล่มพร้อมโอนนะครับ เล่มอยู่กับแอดมินเลยนะครับ ชื่อของแอดมินเองนะครับ แล้วก็ ภาษีนะครับ อีกหลายเดือนนะครับ กว่าจะหมดนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้คือ ปี67นะครับ ตุลา67นะครับ ถึงจะหมดนะครับ นี่ครับ ตุลา67ภาษีครบๆนะครับ ถ้าใครได้ไปก็คือถือว่าดีมากนะครับ คันนี้แอดมินทำมาทุกอย่างแล้วนะครับ รถดีมากๆครับ รถมือหนึ่งป้ายแดงจากศูนย์นะครับ อันนี้ฝั่งขวานะครับ ต้องเคาะกันหน่อยนะครับ ไม่งั้นจะไม่รู้ถึงความบาง นี่ครับ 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 บางมากครับ ก็สีก็ตามอายุงานนะครับ อายุการใช้งานเยอะนะครับ สีกับสติ๊กเกอร์ก็อาจจะมีหมองบ้างนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ 450,000 บาท ส่งถึงที่นะครับ เรียกได้ว่าส่งทั่วไทยนะครับ ส่งให้ฟรีเลยครับ โอเคนะครับ กับ ln106 รถออฟรถในตำนานนะครับ